ผัดมาเป็นรุ่นใหญ่ แบกบ้านเอาใจคนที่ชอบอะไรเยอะๆ กับคลาสสิกหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ คลาสสิกหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตัวนี้ใหญ่พิเศษแบบใหญ่จุใจไม่หนักไหล่แล้วสายตัวนี้นิ่มพิเศษ ราคาเต็ม สามหนึ่งเก้าศูนย์ ตอนนี้เหลือแค่ สองพัน นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า โอ้โห ลดเยอะมาก ลดเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ายืนยันว่าใส่ได้ทุกอย่าง ด้านหน้าตัวนี้ใส่ iPad ได้แล้วนะจ๊ะ คือใส่ของได้เยอะจุใจมาก ใครมีเอกสาร ใครมีแฟ้ม เอ สี่ รุ่นนี้ตอบโจทย์โน้ตบุ๊กก็ใส่ได้ เพราะว่าด้านในเขาจะทำมานี่ค่ะ มีสาย crossbody แถมเพิ่มให้ด้วยไปเป็นไฮบริดเนาะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กตัวนี้ให้นะคะ ฝั่งนี้จะมีช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้จะมีช่อง Zip Safety ให้ด้วยจ้ะนะคะ สายคล้องกุญแจอะไรมีพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังตัวนี้นะคะ จะทำมาเป็นช่องโล่งๆใหญ่ๆ ใส่ของขนาดใหญ่ power bank กระเป๋าสตางค์ใส่ของอะไร ตรงนี้ด้านหลังใส่ได้อีก แล้วด้านข้างเขาทำมาเป็นช่องยางยืดนะจ๊ะ ใส่พวกกล่องแว่นล่มพกขนาดเล็กตัวนี้ใส่ได้ดีมากๆ ขนาดกำลังดีนะคะ hand cream ก็ใส่ได้ มาด้วยกันทั้งหมดในรอบนี้นะคะ เราเหลือนะคะอยู่ที่สี่สีเท่านั้นเลยนะคะ สีนี้ที่ถืออยู่นะคะจะเป็นสี light brown ใช่ไหมนะคะ light brown สวยมาก แล้วก็จะมีตัวนี้ dark brown นะคะ เป็นน้ำตาลเข้มสุดใจ แล้วก็มีสีดำ black classic ด้วย แล้วมีอีกสีหนึ่งนะคะ ด้านล่างให้ดูเลย ตัวนี้จะเป็น light gray นะคะ พี่ๆ น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบห้า กรัมนะคะ ใส่ได้โน้ตบุ๊ก iPad นะคะ แฟ้ม เอ สี่ ก็ใส่ได้ ใครชอบสีไหนจัดเลยรุ่นนี้นะคะ หมดแล้วอาจจะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่ารอบนี้เซลล์ราคาถูกมากเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต้องรีบจัดเลยค่ะ และรุ่นสุดท้ายที่วันนี้เอามาให้ก็คือ Classic Light สอง เหมาะกับคนที่ชอบกระเป๋าใบเล็กแต่ครบจบและเอาไปเที่ยวกับเราได้ดูดีมากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะเป็น Soft Power True You นี่คือคอนเซปต์ของเขาเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ นะคะ สายจะมีความมีกระดุมตรงนี้ให้ แล้วตัวกระเป๋าเนี่ยเขาจะทำคิดเผื่อมาให้เราวันไหนของน้อย ติดกระดุมไว้กระเป๋าจะดู slim และทรงสวย วันไหนของเยอะ เอากระดุมข้างๆตรงนี้ออกได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ตัวนี้เนาะด้านในใส่ของได้จัดเต็มจุใจนะคะ แล้วทุกๆออเดอร์เราจะใส่สาย crossbody เอาไว้ให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะ เอาไปเปลี่ยนได้เลย ฝั่งนี้ค่ะ เป็น Zip Safety ด้านล่างมี layer ของการใส่ของได้เป็นระเบียบมาก ฝั่งนี้นะคะ ข้างๆตรงนี้จะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ตรงกลางก็จะมีช่องสำหรับการใส่ปากกานะคะ และช่องด้านหลังตรงนี้เข้าใจง่ายใส่โทรศัพท์มือถือก็คือน่ารักมากเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีกี่สีบ้างนะคะอยากลองสะพาย crossbody ให้ลูกค้าดูนิดนึงนะคะสะพาย crossbody ก็น่ารักถือก็จะดูแพงนะคะ เขาจะมีตัวนี้เป็นสายแล้วทำมาให้เราสามารถ crossbody ได้เลยนะคะ สายสามารถปรับสั้นยาวได้ตามที่เราชอบแล้วนิ่มบ่าสบายไหล่เพราะบุฟองน้ำ วัสดุผ้าเป็น Deluxe Nylon นะคะ ตัวนี้ก็จะกันน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ น่ารักมาให้ดูสีเนาะ สีที่ไอ้ถืออยู่ตอนนี้นะคะ สีนี้เขาชื่อว่าสีเอ่อ สี Nude Grey นะคะ จะเป็นความเป็นเทาอ่อนนะคะ ตัวนี้น่ารักมาก แล้วก็จะมีสีนี้ค่ะ ชื่อ Caramel Brown นะคะ สีที่ สาม นะคะ อันนี้เลยจะเป็น Dark Grey ค่ะ แล้วมีสีที่ สี่ ก็คือสีดำนะจ๊ะ เลือกเลยนะคะ ชอบสีไหนตัวนี้ Classic Light สอง จาก สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เหลือแค่ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า โอ้โห แล้วเบามากเลยนะ รุ่นนี้นะ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมเท่านั้น เหลือแค่สี่สีสุดท้ายแล้ว ใครที่ชอบต้องรีบจัดก่อนที่น้องจะหมดเลยนะคะ โอ้โห จัดเต็ม จัดเต็ม จัดเต็มนะคะ